สวัสดีครับนะครับอยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับนะครับคู่นี้นะครับ อ่า
รอบรองชนะเลิศ
รอบรองชนะเลิศนะครับ
สวัสดีซีพบมวยจีจง
อ่าอย่างฝั่งนี้ครับ
สวัสดีซีส่ง
เจ้า
เริ่ม
เก่งมะขามครับคู่กับเจ้าบอลบะขามครับ อ่าขอนแก่นครับ บอลเก่งขอนแก่นนะครับ
สวัสดีซักเซ็ตตัวนี้ก็จะเป็นเก่งมะขามกับบอลมะขามนะครับ
ฝั่งทางนู้นอ่า
เริ่มศูนย์ศูนย์
เจ้าโตยกับครูตุ้มครับ รอบสี่ทีมนะครับ
ส่วนมวยจีจงก็จะเป็น
สี่ทีมสุดท้ายนะครับ
ตรงณัฐวุฒิกับตุ้มพงศิษฐ์
ใครชนะนะครับ ใครชนะเข้า
เสิร์ฟออกไปก่อนเป็นแต้มของมวยจีจง
รอบชิงชนะเลิศนะครับ เอาละครับเกมดูเดือดเริ่มแล้วครับใครจะเข้าไปรอชิง
ตอนนี้บอลน้อย
ศูนย์
ชนะเลิศครับ
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ บอลเสิร์ฟไปครับโอ้โหเจ้าโตยเปิด ครูตุ้มยก
จงเปิดตรงมาแล้วฟาดโอ้โหลูก้นี้ออกไปโดนปลาย
โตยโอ ย เตะออกครับ
สวัสดีซีได้แต้ม
เท้าไปหน่อย
เป็นแต้มของบอลเก่งครับลูกนี้นะครับ
เก่งได้เสิร์ฟบ้าง
โอ้โหนะครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่า
เก่งมะขาม
เก่งมะขามเสิร์ฟลูกนี้โอ้ออก
โอ้โหเสิร์ฟออกครับน้อง
ออก
ไปหน่อย
เก่งครับ
มวยจีจงได้แต้ม
หนึ่ง เป็นคะแนนของจีจง
เอาละครับ คือถึงรอบนี้แล้วนะครับมีดีทั้งคู่นะครับคือประมาทกันไม่ได้นะครับคือถึง รอบสี่ทีมแล้วนี่ไม่ใช่ว่าผ่านเข้ามาแบบฟุกๆแล้วครับ
สองหนึ่ง
ฝีมือทั้งนั้นนะครับสองต่อหนึ่งครับ
สอง หนึ่ง
มาดูเสิร์ฟ
ตุ้มพงศิษฐ์
ครูตุ้มนะครับ เอาแล้วครับเจ้าบอล
บอลเปิดแล้วยกขึ้นมาเก่งมะขาม
โยกเข้าไปเก่งมะขาม โอ้โห เตดีครับเจ้าเก่งมะขามครับ
สวัสดีซีได้แต้ม
รอยตัวสูงครับอืม ถือว่า เต็งหนึ่งในรายการนี้นะครับ
สองเท่า
สองเท่าครับ
สองเท่า
ตัดมาโอ้
เขาจีจงลูกเปิดลูกนี้ไม่ข้าม
โห ลูกนี้นะครับ ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับ
โอ้โหน่าเสียดายตรง
โอ้โหถ้าข้ามมาเป็นเรื่องแน่นอนครับ
ณัฐวุฒิ
โอ้โห ยิงหน้าสายน้องบอลเลยครับเมื่อกี้นะครับ
หลังต้นพงศิษฐ์ บอลเสิร์ฟ
สองสาม
สองต่อสามครับมาดูเสิร์ฟครูตุ้มร้อยเอ็ดครับ
สองสาม
ครูตุ้มร้อยเอ็ด
ตุ่มพงศิษย์เสิร์ฟมาเบาๆ
เสิร์ฟมาเก่งขวาซ้ายยกลากเล่นเอง
เก่งเสิร์ฟเองยกเองกินเองเจ้าลูกนี้
โอ้โห
สวัสดีซีได้แต้ม
โอ้โหลากเองกินเองครับน้องเก่งครับ โอ้โหผิวจริงๆครับ
เปิดเองชงเองกินเอง
โอ้โห น่า
สี่สอง
น่า น่าจะเป็นทีมเหมือนปาโยงไหมครับ มาทานไรเงาไหมเนี่ยทีม ปาโยง ปาโยงสนับสนุนไหมครับทีมนี้ใช่ใช่ปาโยงออกมาไหม อ๋อ อ๋อครับ
ผ่านก็ไม่ผ่านลงโอ้โห
โซลิซีแต้ม
ครับ โอ้สปอนเซอร์อยู่บนอ๋อสปอนเซอร์อยู่บนนะครับ ทีมของน้องเก่งบอลนะครับสปอนเซอร์อยู่บนนะครับส่งเข้าประกวดรายการของนี่นะครับ
วันนี้ตรงณัฐวุฒิกับตุ้มทรงสิทธิ์
นำทีมโดยป่าโย่งครับ ป่าโย่งนะครับ
ห้าสอง
เก่งบะขาม
ห้าต่อสองตัดไปโอ้โห
ลูกนี้ออกไปอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
ออกครับให้ที่จงได้แต้ม
จริง
แต่จะเสิร์ฟขวาสุด
จะยิง นะครับขวาสุดนะครับ โอ้ ยังยังไม่ลงครับ
เปลี่ยนเป็นบอลน้อยบ้างบอลน้อยบะขาม
มาดูเสิร์ฟ
ห้าสาม
บอลมะขามครับ
ห้า สาม
ห้าต่อสามเจ้าบอล
บอลเสิร์ฟ
เสิร์ฟไปเอาแล้วครับปูตุ้ม ยกเข้ามา
ลูกนี้อัด
โอ้โ
โอ้โห
บล็อกดีสอง
ห
โดนบล็อกลงไป
สี่ได้แต้ม
เต็มบล็อก
ในแดนของกี้จง
เจ้าเก่งมะขามครับอืมน้องเก่งครับ เต็มบล็อกเลยครับลูกนี้
งานนี้มาทั้งนักบักขาม
โอ้โหไม่รอดเลยครับลูกนี้บล็อกใหญ่ครับ
มาทั้งภูมิบักขามมาทั้งบอลบักขาม
เก่งมะขามครับ
เก่งบักขาม เดี๋ยวอยู่กันคนละทีม
เอาเลยครับ
สามหก
สามต่อหกครับ
ทีมชาติไทยตุ้ย
โอ้โหไม่ข้ามครับ จะเล่นวัดเลยนะครับลูกนี้นะครับจะเสิร์ฟวัดเลยครับหัวเน็ตครับ
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับมาดูวงเสิร์ฟ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครูตุ้มครับ
อุ้ยพรชัยเขาแก้วก็มาจากค่ายบักขามนี่แหละนะครับ
โอ้โหหยอดครับลูกนี้เอาบอลปิ้นเป็นแต้มหรือเปล่าครับลูกนี้
โอ้โหปันยอดมา จะล้นกลับไปกลับไปยกมาไม่แล้วฟาดลงมาโอ้โห
โอ
บล็อก้ดีโซลิซีได้แต้ม
โดนบล็อกของบอลน้อยอีกแล้ว
บล็อกเจ้าบอลอีกแล้วครับโอ้โหถือว่าแก้ตัวได้ดีครับเจ้าบอลครับ
โอ้โหเจ้าบอล้บล็อก
โอ
ลงไปในแดนของจี้จง
ตรงไหนก็ได้ครับ บอลยัง เต็มบล็อกบอลเลยครับทั้งเก่งทั้งบอลเลยครับคู่นี้นะครับบล็อกคนละลูกเลยครับ โอ้โห ไม่ได้แต้มครับฝั่งทาง ครูตุ้มและเจ้า
จงทางด้านของตรง
เจ้าโตยครับ
สาม แปด
สามแปด
สามต่อแปดลูกนี้เก่งเปิด
ที่จงเสิร์ฟมา เก่งเปิดแล้วยกโอ้โ
บอลยก โอ้โหลูกนี้ครับ
โซลิซีได้แต้ม
ห
เตะสุดๆจริงๆครับลูกนี้ยกต่ำๆครับเก่งโอ้โห ไม่มีโอกาสบล็อกเลยครับลูกนี้ครับ
บอลยกมาค่อนข้างต่ำแต่เก่งก็ยังฟาดลงไปได้
โอ้โหเร็ว
เก้า
มากๆครับน้องเก่งครับ
สาม
เล่นลูกช็อตกันสั้นๆง่ายๆใช้ฝีมือเก่งใส่ครั้ง้ไม่ผ่าน
<laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ ยังสะกดไม่ได้ครับหน้าขวาครับขวาสุดครับเก่งครับ
เก้าสี่
เก้าต่อสี่ครับ
ยังได้แต้มเก้าอยู่เก้าต่อสี่ บอลน้อยบะขามเสิร์ฟไป
เสิร์ฟไปโอ
ลูกนี้
้
ทับ
สวัสดีซีได้แต้ม
ฉลับออกไป
แต้มครับ เอาเลยครับไปเลยครับ
ลูกนี้ตรงฉลับ
โอ
กะจะเปิดด้วยเข่าแต่มันฉลับ
้ แต้มไปแล้วครับตอนนี้ครับ มาดูเสิร์ฟน้องเก่งเก่งครับขวาสุด
สิบสี่
ขวาสุดจะได้สักลูกหรือเปล่าครับน้องเก่งครับ
สิบ สี่ เก่งเสิร์ฟอีกครั้งอ้าวคราวนี้ไม่ออก
โอ้ยตัดเข้ากลางโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ
แต่ว่าตรงณัฐวุฒินั้นเปิดฉลับ
ทำงานดีจริงๆครับ
ออกไป
เก่งบอลครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ด
ตัดมาเอาเลยครับเจ้าบอล
มาบอลน้อยเปิดแล้วยกไปให้เก่งเก่งขึ้นไปโดนบล็อกทัชเอาออกไป
ยกน้องบอลยกน้องเก่งโอ้โห โอ้สดจริงๆครับคู่นี้ครับบอลเก่งครับ ถือว่านี่โอ้โห นะครับ ถือว่าเหนื่อยเลยครับการตุ้มกับเจ้าโตยครับ
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่ต่อสิบสองครับ ครูตุ้ม ร้อยเอ็ดตัดยอดเลยครับโอ้โหไม่ข้ามอีกแล้วครับ
โอ้โหเป็นพันยอดมาเลย
อือหือท้อหรือเปล่าครับ โอ้โห ไปเลยครับแต้มครับ
สี่สิบสาม
สี่ต่อสิบสามครับโอ้โหห่างเยอะครับ ตัดมาเอาเลยครับเจ้าบอล
สี่สิบสามบอลเปิดแล้วยกเป็นหน้าเน็ตให้เก่งเก่งขึ้นไป
ยกเข้าไปเก่ง โอ้โหเตะยัดเลยครับเจ้าเก่งครับ
โดนบล็อกทัชเอาออกไป
โอ้เก่งมะขามครับ เตะยัดเลยครับ การตุ้มยกโป้ให้เลยครับ
กติกามารยาทของนักกีฬาทุกวันนี้พอฟาดไปโดนบล็อกให้ก็
สดจริงๆครับเก่งบอล
สิบสี่สี่
ขอโทษขอโพยกันเป็นมารยาทไม่เหมือนสิบปักตะกร้อสมัยก่อน
สิบสี่ต่อสี่ครับ
พอฟาดไปโดนบล็อกแล้วลงมีการเฮชี้หน้าด้วย
เอาเลยครับครูตุ้มยกเข้ามา โตยโอ้โห มันจะ มาเลยครับลูกเตะครับ
ก็ถือว่าเป็น มารยาทที่ไม่ค่อยสวยงามก็เลยเปลี่ยน
รอดบล็อกมาแล้วครับลูกนี้ครับ
ห้ามให้ เยาะเย้ยคู่ต่อสู้ ทุกวันนี้
สิบสี่ห้า
นัก ตะกร้อมีมารยาท
สี่ต่อห้าครับ
สวยงามมาก เก่งบะขาม
เสิร์ฟไปเอาแล้วครับโอ้จานตุ้มแน่นจริงๆครับ
เสิร์ฟลูกนี้โอ้โห แต่ทางด้านพี่ชมก็ยังได้ยกออก้มา
โอ ยติดบล็อกครับลูกนี้โอ้โหนะครับ
บล็อกดีสวัสดีสีแต้ม
ไปแล้วครับ เก่งบอลนำห่างเลยครับตรงนี้ โอ้โห
บอล
ห้าห้า
สิบห้าต่อห้าครับ
บอลเสิร์ฟ
เจ้าบอลตัดหยอดไปครูตุ้มซ้ายขวายกขึ้นโตย
เปิด ยกมาฟาดโอ้โหลูกนี้
โอ้ ยังได้เฉยครับโอ้โหเก่งครับ
สวัสดีสีแต้ม
โอ้ เร็วจริงๆครับน้องเก่งครับ ตกลงมายังใช้หลังเท้าช้อนขึ้นไปอีกได้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ถือว่าเหนียวแน่นครับพื้นนี่ปักครับ
ตุ่มพงศิษฐ์
ห้าสิบหก
ห้าต่อสิบหกครับ
ห้าสิบหก
ครูตุ้มตัดมาอ้าวไม่ข้ามครับ
โอ้โหไม่ข้ามเกือบจะพลิกเน็ตมาแล้ว
นิดเดียวครับ
แต่แรงกว่านี้อีกนิดนึงก็มีสิทธิ์
จะ เล่นวัดหัวเน็ตเอาเลยครับ นะครับ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าต่อสิบเจ็ดครับ
ตรงเสิร์ฟมาเก่งเปิดปฏิบอลน้อยบอลน้อยโอ้หลงทางกันนิดห้น่อย
ตัดยอดมาอีก เจ้าเก่งเปิด บอลโอ้ โอ ลูกนี้ครับ
โอ้
ไม่เข้าใจกันครับบอลเก่งครับ
ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่คราวนี้จะเปลี่ยนเสิร์ฟไปทางด้านของ
อืมแจก โอ้แจกแต้มมั่งครับเจ้าบอลเจ้าเก่งครับ ให้แต้มพี่ มั่งครับโอ้โห
หกสิบเจ็ด
ตุ่มพงศิษฐ์ของจี้จง
หกต่อสิบเจ็ดครับ ถัดมาเก่งเปิด
เปิด
บอลยก
บอลยกเองชงเอง
โอ้โหเตะโอ้โหลูกนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ
โอ้
เตะบิดไปหน้า
ยกห่างไปหน่อยก็เลยเล่นเอง
หน้าซ้ายครับโอ้โหเตะสวยงามจริงๆครับ
จะเป็นลูกเสิร์ฟของเก่ง
สิบแปดหก
เก่งบะขาม
ถ้าเสิร์ฟฝั่งทางนี้จะเป็น
นักตะกร้อระดับแนวหน้าระดับประเทศไทย
โอ้โห อัดเต็มเท้าเลยครับ
เป็นทีมนักเรียนไทยสมัยก่อนรุ่นรุ่นพี่ของภูมิบะขาม
สิบแปดเจ็ด
สิบแปดต่อเจ็ดครับ
แปดเจ็ด
ลงเสิร์ฟเจ้าบอลครับ
บอลบะขามมันโอ้โห
สปอนเซอร์จากอุบลโอ้เสิร์ฟดีเลยครับลูกนี้โอ้เสิร์ฟสุดเลยครับ
ลูกนี้ ลงสีแดงสีเหลือง
โอ้ขวาสุดครับของเจ้าบอลครับ
บอลที่เก่งก็เป็นนักเรียนไทยรุ่นพี่ของภูมิบะขามอยู่ค่ายเดียวกัน
สุดยอดครับ โอ้โห
เดี๋ยวคู่ต่อไปจะเป็นยังไง
สิบเก้าเจ็ด
สิบเก้าเจ็ดเก่งบะขาม
เก้าต่อเจ็ด โอ้โห
ปาดลงไปลูกนี้ออกเส้นหลังไป
โอ้ลูกออกครับลูกนี้ครับน้องเก่งครับ เสิร์ฟออกไปครับลูกนี้นะครับ ครับ
แปดสิบเก้า
มันเหมือนหนังสือเลยบอกมันเป็นสีสี
แปดสิบเก้า
มันเหมือนหนังสือเลยบอก มันเป็นหนังสือสิ
ลูกนี้หาย
เอออ๋อ โอ้เต็มเท้าเลยครับน้องเก่งครับใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งครับ
ลูกได้เกมแปดยี่สิบ
แปดต่อยี่สิบจะเกมไม่เกมครับน้องเก่งน้องบอลครับ
แปด ยี่สิบ
น่าจะไม่เหลือแล้วครับ ขนาดนี้แล้วครับครูตุ้มตัดมาบอล
เปิดมาบอลน้อย
ยกซ้ายเลยครับ
ยกขึ้นไปเก่งลูกนี้ไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าโอ้โห
เอา โอ้โหลูกนี้ครับ
ลูกนี้ตรงฉวยโอกาส
เตะเร็วเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โห
ตรงณัฐวุฒิของจี้จง
เก้ายี่สิบ
เก้าต่อยี่สิบครับ
เก้ายี่สิบ
ตัดมาเอาแล้วครับน้องเก่ง
เก่งเปิดเองชงเองแล้วก็กินเอง
ลากเล่นเอง โอ้โหน้องเก่งครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบเก้าเกม
โอ้โหเซตแรกครับ น้องเก่งน้องบอลนะครับ
เซตแรก
ชนะ
สวัสดีซักเซส
ครูตุ้มและ
นำไปก่อนหนึ่งเซต
เจ้าโตยนะครับต้องรอชมเซตสองครับด้วยสกอร์ห่างพอสมควรนะครับ เซตแรก ต้องมาดูเซตสองครับ
คนรักตะกร้อ
เซตสองจีจงเสือ
ก็มาร่วม โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรู้จัก บ้านหนองหอยรู้จักอำเภอจตุรพักตรพิมาน
จี
เอาแล้วครับ
ขอ
จงส่งเริ่ม
ขอบคุณ
ศูนย์ศูนย์
เซตที่สองนะครับ
ตุ่มพงศิษฐ์ของที่จง
เซตที่สองเริ่มแล้วครับ จะแก้ตัวได้ไหมครูตุ้มและ
เสิร์ฟไปเบาๆเก่งเปิดไปให้บอลน้อยบอลน้อยยกมาเก่งขึ้นไปเบาๆลูก
ทีมจี้จงครับ เอา
บล็อกดีมัวจีจงได้แต้ม
นี้
มูจิงจงได้แต้มนะครับ
โดนบล็อกของทางด้านตรงณัฐวุฒิ
โอ้โหได้แต้มครับ
ลูกหล่นเข้าไปในแดนของซักเซส
เอาแล้วครับ เซตนี้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
จะไล่มาได้ไหมเอ้า
ปาดลูกนี้
ไม่ข้ามครับ
สเปซได้
ไม่
ลูกนี้ครับ
แต้ม
ผ่าน
เอาแล้วครับ
ตุ่มพงศิษฐ์
สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ
หนึ่งเท่า
โอ้ยตัดหยอดไปบอล
บอลหยอดลงไป
โอ้โหรอครับ
บอล ยกเองแล้วก็ฟาดให้ให้เก่งฟาดลงมา
สเปซได้แต้ม
น้องเก่งครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
คู่นี้
บอลไม่ฟาดครับ
เล่นคู่กันมาหลายปีหลายสมัย แต่บางครั้งก็ งงกันเล็กๆ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ
เป็นเด็กสร้างจาก ค่ายบ้านบากขาม
ตัดมาเอาหูตุ้มซ้ายยกซ้ายเลยครับโอ้โห
ตุ่มเปิดแล้วยกไปโอ้โห
โอ้ลูกนี้เตะไม่ข้ามครับ
ตรงฟาดลูกนี้พลาด
เอาแล้วครับ เป็นหนังเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเซตที่สอง
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งจะยาวเลยหรือไม่นะครับ
สามหนึ่ง
เสิร์ฟมาครูตุ้มโอ้ย
บอลเสิร์ฟมาตุ้มเปิดแล้วยกให้ตรงตรงฟาดลงไปโอ้โห
ยก โอ้
มัวจีจงได้แต้ม
สวยงาม
โอ้เกือบเกือบเกือบโดนบล็อกนะครับเมื่อกี้นะครับ
เป็นแต้มของจี้จง
แต่ยังเตะ ลูกมันฉลับลงด้านล่างครับมีดวงครับลูกนี้นะครับ
ตอนนี้เก่งเสิร์ฟมา
สามสอง
สามต่อสองครับ
สาม สอง เก่งบะขาม
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับ
เสิร์ฟมาโอ้โห
เสิร์ฟเต็มข้อจริงครับน้องเก่งครับ
มาที่ขวาสุดเลย
โอ้โห เร็วแรงครับ
สองสี่
ตรงที่ตรง
สองต่อสี่ครับ เก่ง บอลลากเล่น
เปิดแล้วเล่นบ้างเลย
เองโอ้โหเจ้าบอลครับน้องบอลครับโอ้โหเตะของหลังครับง่ายๆครับ
สองห้า
สองต่อห้าครับ
ตุ่มพงศิษฐ์ จากที่ตรง สองห้า
เสิร์ฟไปเอาแล้วครับเก่งเปิด
เสิร์ฟข้ามไป เก่งเปิดให้บอลน้อยบอลน้อยยกไม้เก่งเก่งขึ้นไปลูกนี้โอ้โห
บอลยก โอ้โห เรียบร้อยครับน้องเก่งครับ
เปลี่ยนวัดทางด้านให้
เป็นหนังม้วนเดิมเลยหรือไม่ครับ
สอง หก
ตรงเสิร์ฟมั่งตรงณัฐวุฒิของจี้จงสองหก
สองต่อหก
ตรงเสิร์ฟ
ตัดไปบอล
บอลเปิดด้วยเขาแล้วยกขึ้นมาหน้านี้ได้เก่งเก่งขึ้นเก็บเสียง
โยกเข้ามาเก่งโอ้โห ไม่ได้รับแล้วครับลูกนี้นะครับ คือเห็นบล็อกแล้วครับเตะเตะไขว้มาโอ้โหไม่โดนบล็อก เลยนะครับตรงนี้
เป็นสนามที่ปลอดโปร่งโล่งสบายบรรยากาศดีๆ
ถือว่า ถือว่าถ้าไม่
เจ็ดสอง
ฝึกบ่อยนี่ทำไม่ได้นะครับ
บอลน้อยเสิร์ฟ
ฝึกจนชินเลยครับ
เจ็ด สอง
เจ็ดต่อสอง
เปิดมาเบาๆตุ้มเปิดแล้วยกขึ้นมาให้ตรงตรงขึ้นฟาดหายเหมือนกัน
ครูตุ้มยก โอ้โห ฟาดดีครับตรงนี้เป็นแต้มแล้วครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ
เจ็ด
ห่างๆแล้วครับ
สาม
เจ็ดต่อสาม
เก่งเสิร์ฟบ้าง
ดูเสิร์ฟน้องเก่งครับ
เจ็ดสาม
โอ้โห
เสิร์ฟโอ้โหพลิกเน็ตมาเลยสำหรับเก่งบักขาม
เป็นแต้มเลยครับเก่งมะขามครับ สองแต้มแล้วครับเสิร์ฟมานะครับเอสเลยนะครับ
แปดสาม
แปดต่อสามครับ
แปดสามบอลน้อยเสิร์ฟ
สกอร์ ตัดหยอดมาครูตุ้ม
กลุ่มเปิดแล้วยก
ยก
เปิดเองชงเองกินเองโอ้โห
โอ้โห
ดี
ครูตุ้ม
หวานจ่อย
สูสีกัน
ลากเอง
เลย
ลากเองเล่นเองเลยครับครูตุ้มครับ
เปิดเองชงเองกินเอง
โอ้โห
หวานหวาน
โอ้โห
เก้าสามเออสามเก้า
สามต่อเก้าครับ
สามเก้า
น่าจะโดนบล็อกเมื่อกี้นะครับไม่ผ่านบล็อกอีกแล้วครับน้องเก่งครับบล็อกใหญ่ครับ
ตุ่ม ภูสิทธิ์ บอลน้อยยกมาให้เก่งลูกนี้โดน้บล็อก
โอ ลูกนี้
แต่บอลหล่นลงมาในแดนของทางด้านจี้จง
โอ้เตะยัดเลยครับ โอ้โห เตะเร็วเตะแรงครับเก่ง
สามสิบ
น้องเก่งครับ
ตรงณัฐวุฒิ
ตัดยอดไปเอาแล้วครับน้องเก่งลากเล่นเอง
เสิร์ฟไปเบาๆ เก่งเปิดเองชงเองแล้วเหยียบลงมาเบาๆ
โอ้โห
โอ้โห ไม่ลงทุนเลย
<laughs> โอ้ เล่นง่ายเล่นง่ายๆครับ
สี่สิบ
สี่ต่อสิบครับไม่ข้ามครับเมื่อกี้นะครับ
สี่สิบ ลงทุนเบาๆก็ได้แต้ม
ตัดยอดไปอีก
กลุ่มเสิร์ฟไปปั่นหยอดลงมาหน้าเน็ตบอลยกขึ้นมาให้เก่งแล้วโอ้
กับบอล โอ้โหเรียบร้อยครับ
บอกบอกว่าลงทุนลงทุนสูงละงานนี้
ถ้าไม่มีบล็อกอย่างนี้ก็ คงไม่รอดเลยครับ ให้เก่งเตะนี่โอ้โห บอกว่านี่โอ้โหไม่พลาดเลยครับพลาดยากครับ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ โอ้โห
เสิร์ฟ จุดนี้ฉลับไป
สิบสองสี่
สิบสองสี่
เออ
บอลเสิร์ฟ ตุ่มเปิดแล้วก็ยกขึ้นไปให้ตรงตรงฟาดตรงไป
ยกเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับ
หายเหมือนกัน
ไม่รอดครับ
สิบสองห้า
สิบสองต่อห้าครับ
สิบสองห้า เก่งเสิร์ฟ เสิร์ฟโอ้โหพลิกเน็ตลงมา
โอ้โห เสิร์ฟ สุดยอดจริงๆครับ
แต่ข้ามมาได้ก็รับยากสำหรับลูกเสิร์ฟของเก่ง
โอ้โห ไปแล้วครับแต้มครับ หยุดไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เก่งบอล
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ห้าต่อสิบสาม เสิร์ฟหยอดอีกแล้วครับตรงนี้เก่งเปิดหลังเท้ายก
ปั่นหยอดลงไปแต่ก็ยังเก็บไปได้ บอลยกไม้เก่งเก็บวัดทัดบล็อกฟาดก็ยังเหลืออยู่ลูกนี้ตุ่มข้ามลงไปเก่งเกี่ยวขึ้นมายังได้อยู่กลับมาฟาดใหม่โอ้โห้
โอ้โห โอ้ยติดเกี่ยว โอ ไม่เหลือแล้วครับ
ลูกนี้ เหนียวหนึบ
โอ้เหนียวหนึบจริงๆครับ น้องเก่งน้องบอลครับ โอ้
ตุ่มผงสิบ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
อ่าต่อสิบสี่ตัดไป
โอ้เปิดไปที่บอลบอลยกมาให้เก่งเก่งฟาดลงมา
บอลยก โอ้โห ไม่เหลือแล้วครับ ยกใส่หัวเสานะครับยืนรอเลยครับลูกนี้โยงมาเตะเลย
ห้าสิบห้า
ห้าต่อสิบห้า
ส่งเสิร์ฟ
ตัดไปเอาแล้วครับน้องบอลโยกก็มาบอลมาขาโอ้โห
บอลเปิดแล้วยกมา กินเอง
ลูกนี้สวัสดีซีได้แต้ม
สุดยอดจริงๆครับ น้องบอลมะขามครับ
สิบหกห้า
ภูมิภูมิราชนาวีภูมิภูมิ
สักเซเสิร์ฟ
ภูมิมะขามภูมิราชนาวี
บอลน้อยประขาม
ยาวแล้วครับสกอร์ตอนนี้นะครับ
ปั่นหยอดมาเบาๆตุ้มเปิดขึ้นแล้วยกไปตรงตรงฟาดลงไป
ครูตุ้ม โอ้โห
ลูกนี้โมจิจงได้แต้ม
เจ้าเก่งเนี่ยยืนเอาขาขึ้นครับ
เป็นแต้มของจี้จง
เอาแล้วครับ
สิบหกหก
สิบหกต่อหกครับ
สิบหก หก เก่งเสิร์ฟ
โอ้โหลูกออกครับลูกนี้
ลูก
ลูก
โอ้โห
เลยออกเส้นหลังคอร์ตมาเป็นแต้มของทางด้านจี้จง
ออก โมจิจงได้แต้ม
สีเสื้อจี้จงนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ
สวัสดีซักเซสจะได้เสิร์ฟโดยบอลน้อยบักหาม
สิบหกเจ็ด
สิบหกต่อเจ็ดครับ
สิบหก เจ็ด
บอลมะขามตัดมาเอาเลยครับผู้ตุ้มโยกเข้าไป
ตุ่มเปิดแล้วยกให้ตรงตรงฟาดลงไปโดนบล็อกของเก่งแต่มันหล่นลงในแดนของ
โอ้โห เรียบร้อยครับ ลูกนี้
ซอดีซักเซสเป็นแต้มของทางด้าน
ใส่สกอร์แล้วครับ
จี้จง
ฝั่งทางสีเสื้อจี้จงครับ
ของณัฐวุฒิ
แปด สิบหก
แปดต่อสิบหกครับ
ผมณัฐวุฒิเสิร์ฟลูกนี้
ปล่อยออกเลยครับลูกนี้โอ้
ลูกออกสวัสดีซีแต้ม
ลูกออก
น้องบอลปล่อยออกเลยครับมั่นใจครับลูกนี้นะครับว่าต้องออกแน่นอนครับ
เป็นแต้มของสวัสดีซักเซส
สกอร์แล้วครับตอนนี้นะครับ ห่างพอสมควรนะครับ
แปดสิบเจ็ด
แปดต่อสิบเจ็ด
ตุ่มพงศิษฐ์เสิร์ฟปั่นยอดโอ้โหเกือบจะหล่นลงหน้าเน็ต
แปดสิบแปด
แปดต่อสิบแปด
แปด สิบแปด ตรงเสิร์ฟเก่งเปิดให้บอลบอลยกมาให้เก่งเก่งก็ฟาดลงมา
ตัดไป เก่งเปิดบอลยกเก่ง โอ้โห ท่วมเลยครับลูกนี้ครับ
เตะท่วมบล็อกมาเลย
โอ้ หนักเตะแรงครับท่วมเลยครับ โอ้ดูสิครับฟิตจริงๆครับน้องเก่งครับ
สิบเก้าแปด
สิบเก้าต่อแปด
สิบเก้าแปด เก่งเสิร์ฟ
โอ้โหเปิดครับ
ตรงเปิดมาที่ตุ่มตุ่มให้ตรงตรงฟาดลงไปบ้างโลกนี้หายเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห โชว์เหมือนกันแหละครับ
สิบเก้าเก้า
บอลน้อยเสิร์ฟบ้าง
เก้าต่อเก้า
สิบเก้าเก้าเสิร์ฟมาตุ้มเปิดแล้วยกมาให้หน้าเน็ตตรงตรงแตะหยอดนิดนิดโอ้โห
โอ้โห ทำได้ดีครับ
เห็นเก่งเข้ามาจะบล็อกแตะหยอดหนีบล็อก
เป็นแต้มไปแล้วฝั่งทางนี้ครับ
สิบเก้าสิบ
สิบเก้าสิบ เก่งเสิร์ฟ
สิบเก้า ต่อสิบ
โอ้โห
โอ้ไม่ข้ามครับ
ไม่ผ่าน เสิร์ฟวัดกันเลย
สิบเอ็ดต่อสิบเก้าแล้วครับตอนนี้ครับ
สิบเอ็ดสิบเก้า
ไล่มาแล้วครับ
สิบเก้า
ครูตุ้มเสือไปเป็นไงคุณน้องเก่ง
เปิดมาเก่งเปิดแล้วยกมาให้ปอนมั่ง
โอ้โหสั้นแบ็ก
บอลฟาดลงมาชับฉลับ
สั้นแบ็กซ้ายครับ โอ้โหดูครับ สั้นแบ็กซ้ายก็มาครับ บอลมะขาม เป็นแต้มนะครับ สั้นแบ็กซ้ายเลยครับเมื่อกี้นะครับ
สิบเอ็ดยี่สิบ
สิบเอ็ดยี่สิบ
สิบเอ็ดต่อยี่สิบ
บอลเปิดแล้วยกมาให้เก่งเก่งขึ้นฟาดลูกนี้ไม่ผ่าน
ยกมา โอ้ไม่ข้ามครับลูกแรกครับน้องเก่งครับ
ยกมาไกลไปหน่อย
ดูลูกนี้ครับจะเกมไม่เกมครับ นะครับ
เป็นการเสิร์ฟของ
สิบสองยี่สิบ
สิบสองต่อยี่สิบ
ตุ่มพงศิษย์สิบสองยี่สิบ เสิร์ฟเต็มที่โอ้โห
โอ้โห
จะจะเสี่ยง ลูกนี้ไปเลย
เกมเลยครับ นะครับสองต่อเซตรวดครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบสองเกม
สิบสอง
สรุปสวัสดีซีชนะสองต่อศูนย์นักกีฬาสวัสดีครับ
ยี่สิบ เอ็ดต่อสิบสองแต้มครับน้องเก่งน้องบอลชนะ
เป็นอันว่า
สองเซตรวดนะครับ
เก่งบะขามกับบอลน้อยบะขามก็จะเข้าไปชิงชนะ
ต้องรอดู นัดชิงครับ